Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงองสนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรมทักษะทางคณิตศาสตร์พายอาบางใหญ่ไนท์บาซ่านนทบุรี เรียนที่โรงเรียนไม่เข้าใจ เรียนพิเศษที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง แก้ไขได้ที่นี่ครับ ไทย force of will และบริษัท Kid and Kids จำกัด สนใจสินค้าตัวไหน เข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไร อยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผม ก็เช่นเคยเลยนะครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านไปรู้จักกับของเล่นต่างๆที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพราโมโมเดล หรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจัดออกมาให้ดูกันเลยว่า ของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ดเกม Force of Will นั่นเองนะครับ โดยวันนี้พี่ชินก็จะมาแนะนำให้รู้จักกับการ์ด Force of Will ชุดใหม่ล่าสุดตอนที่ทำคลิปนี้อยู่นั่นเองนะครับผม นั่นก็คือชื่อชุดที่ว่า The Moon Priestess Returns นั่นเอง อ่า นี่ก็จะเป็น booster ชุดที่ สาม ในซีรีส์นี้แล้วนะครับผม ก็จะมี สอง กล่องในซีรีส์เนี่ยใน cluster เนี่ยออกมาก่อนแล้วนั่นเอง นี่ก็จะเป็นอ่าอันที่ สาม นั่นเองนะครับผม เพราะว่าใน Force of Will เนี่ยมันจะมีแบ่งตอนนี้คือแบ่งเป็น สอง ชุด ก็คือชุดของภาคที่ หนึ่ง ที่เรื่องเรียกว่าพวกวันฮาร่าอะไรก็ว่าไป นี่ก็จะเป็นอ่า boost ที่ สาม ของชุดที่ สอง นั่นเอง ก็เป็น booster อีกชุดหนึ่งที่น่าเปิดครับผม เพราะว่าในชุดนี้เนี่ยมีตัวเก่งๆเสริมเพียบเลยนะครับผม แล้วก็เป็นธรรมดาของชุดที่ สาม ที่มักจะมีตัวเสริมเด็ดๆมาให้ใช้กัน ดังนั้นใครอยากจะเก่งขึ้นแล้วก็ชุดนี้พลาดไม่ได้นะครับผม เอาล่ะ เราจะมา review กันดีกว่าว่า box นี้มีอะไรบ้างนะจ๊ะ ในดูซิก่อนอื่นชื่อชุดมีอะไรบ้าง อ่า ชัดเจนนะครับผมว่ามันคือ Trading Card Game Force of Will นั่นเอง ชื่อชุดก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับผม มีเขียนตรงนี้เป็น English ก็หมายความว่ามันเป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนั่นเอง เพราะว่าจะมีหลากหลายเวอร์ชันนั่นเอง ญี่ปุ่นก็มีอังกฤษก็มีนั่นเอง แต่ไม่มีภาษาไทยนะครับผม ที่ไม่มีภาษาไทยก็เป็นเพราะว่าบริษัท Kid and Kids เนี่ยที่ทำการรับสินค้าชุดนี้เข้ามาขายเนี่ยก็คือซื้อมาเป็นตัวแทนจำหน่ายเท่านั้นเอง ไม่ใช่ซื้อลิขสิทธิ์มาแล้วไปเป็นไทยไม่ใช่นะครับผม ดังนั้น Force of Will ก็จะเป็นการ์ดเกมที่เป็นภาษาอังกฤษนี่แหละ เพียงแต่ว่าจำหน่ายในบ้านเราอย่างถูกกฎหมายแล้วนั่นเอง แล้วก็จะไม่มีขายตามพวก เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับผม เพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาไทยนั่นเอง แล้วมันเป็นซองสุ่มด้วย คราวนี้ไหนดูซิด้านล่างมีอ่าด้านล่างด้านล่าง ตรงนี้จะมีโลโก้อยู่นะครับผมเอาไว้อธิบายต่างๆอ่า สิบสาม age บวกก็คืออายุตั้งแต่ สิบสาม ขึ้นไป นี่คือเหมาะสำหรับผู้เล่นตั้งแต่ สิบสาม ขึ้นไปนั่นเอง แต่ถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่จำเป็นนะ ถ้าเกิดเรามีความรู้หรือว่าเราเล่นเป็นก็เล่นได้ มีตรงนี้เขียนไว้ว่า สี่สิบ min หรือก็คือใช้เวลาเล่นประมาณ สี่สิบ นาทีต่อตานั่นเอง แต่มันก็แล้วแต่เนาะ บางเกมอาจจะน้อยกว่า บางเกมอาจจะมากกว่า แต่นี่คือมันเป็นการเขียนรายละเอียดคร่าวๆให้แบบคนที่ไม่รู้จักเข้าใจนั่นเอง Two player ก็คือเป็นผู้เล่นที่ต้องใช้ สอง คนขึ้นไปนะครับผม คือจะนั่งเล่นกัน สอง คนก็ได้ จะนั่งเล่นมากกว่า สอง คนก็ได้ อีกคนนึงก็คอยตบหัวคนเอ้ยมึงเล่นผิดอย่าเล่นไม่ใช่ไม่เกี่ยว ก็เล่น สอง คนนั่นเองนะครับผม มี สิบ แพ็คอ่ามีมีมีสิบการ์ด per pack ต้องพูดอย่างนี้ ก็ หนึ่ง แพ็คจะมีการ์ด สิบ ใบคือใน หนึ่ง ซองเนี่ยหนึ่งซองอย่างเงี้ย ก็จะมีการ์ดข้างใน สิบ ใบนั่นเองนะครับผม หนึ่ง box มี สามสิบหก แพ็ค ก็คือในนี้จะมีทั้งหมด สามสิบหก ซองให้เปิดกันนั่นเองนะครับผม โอเค ที่เหลือด้านข้างก็เหมือนเหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนด้านเมื่อกี้เนาะ นี่ก็จะเป็นหน้าตากล่องนั่นเองนะครับผม คราวนี้เราก็จะเปิดกันดีกว่าข้างในมีอะไรบ้าง อ่า เปิดชึบข้างในก็แน่นอนครับผมว่าจะมีการ์ดทั้งหมด สามสิบหก ซอง ใส่ไว้อยู่อย่างดึงนั่นเลยทีเดียวนะครับผม ก็แน่นอนว่ามันเป็นซองสุ่ม เราจึงไม่สามารถรู้ได้ว่า ชุดนี้มีการ์ดอะไรอยู่ข้างในบ้าง ไม่รู้ว่าจะเปิดซองไหนเจอยังไงนะครับผม แล้วก็พี่ชินก็ไม่สามารถที่จะเอาการ์ดทุกใบมา review ให้ได้ เพราะว่ามีตั้งร้อยกว่าใบแน่นะครับผมรู้สึกจะชุดนี้จะมีประมาณ หนึ่งร้อยห้า ใบถ้าจำไม่ผิดมี หนึ่งร้อยห้า แบบให้สะสมกัน ดังนั้นหามาหมดไม่ไหวแน่นอนนะครับผม ดังนั้นในวันนี้เราจึงจะทดลองนะครับผม เปิดดูสัก ห้า ซองดูดีกว่านะครับผมว่าเปิดได้อะไรบ้าง อ่า แต่ ห้า ซองนี้ก็คือ ห้า ซองที่มาจากบล็อกเมื่อกี้นั่นเองนะครับผมแอบหยิบมาก่อนแล้วมาเปิดดูว่าได้อะไรบ้างนะครับผม มาถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าพี่ชินเปิดเจออะไรบ้างนะครับผมไล่ไปทีละซองเลย เอก่อนอื่นเนี่ยจริงๆแล้วขอดูซองสักนิดนึงดีกว่านะครับผมจริงๆแล้วซองก็ต้องดูด้วยซองอ่ะตอนนี้เขียนไว้ชัดเจน ด้านล่างนี้ครับผมเขียนไว้ว่า Grim Cluster อ่าแล้วก็ Third นะครับผม Set Booster Pack หรือก็คือมันเป็น Booster ที่ สาม ใน Grim Cluster นั่นเอง หรือก็คือเป็นอ่าเป็นชุดที่ สอง เป็นภาคที่ สอง ก็ว่าได้นั่นเองนะครับผมอ่าตอนนี้เขียนว่า English แน่นอน ด้านหลังมีอะไรบ้างอ่าด้านหลังก็ทุกอย่างมีเหมือนเดิมนะครับผม ตรงนี้อ่าตรงนี้มีแปลกนิดนึง ตรงนี้เขียนว่า this pack contains ten random card out of หนึ่งร้อยห้า บวกอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย in the world set ก็คือแน่ๆก็คือมันมี หนึ่งร้อยห้า แบบแต่มีบวกอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยมาด้วย ซึ่งต้องไปลุ้นกันเอาเองครับผมว่ามันคืออะไรนะ ต้องไปหาข้อมูลกันเพิ่มเติม ด้านล่างก็จะเขียนว่าอ่ามีเว็บให้เข้าไปดูนะครับผมเข้าไปติดต่ออะไรต่างๆแน่นอน ก็เนื่องจากมันเป็นของญี่ปุ่นนั้นเนี่ยที่อยู่จะเป็นที่อยู่ของญี่ปุ่นนะครับผมบริษัทเขาอยู่ที่ญี่ปุ่นนะ คือมันเป็นภาษาอังกฤษก็จริง แต่ว่าตัวคนผู้ผลิตเป็นภาษาญี่ปุ่นนั่นเอง ถ้าเกิดสังเกตดีๆก็คือพวกรูปต่างๆเนี่ยจะมีหลายๆใบที่มีกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นจ๋าเลยทีเดียวนะครับผมอ่ะมาเริ่มที่ซองแรกกันดีกว่าว่าพี่ชินเปิดเจออะไรนะครับผมเริ่มเลย เงียบ อ่าในชุดนี้นั้นเนี่ยจะมีการเรียงลำดับใหม่นิดหน่อยนะครับผมก็คือมันจะมีปกติเนี่ยคือเปิดมาจะเจอ uncommon ก่อน แต่คราวนี้ uncommon ไปอยู่หลังๆนะครับผมไปอยู่สองใบสุดท้าย แล้วเอา common เปิดขึ้นมาก่อนเลย ก็ให้เราได้ไม่ต้องคิดมากกันลุ้น common ก่อนแล้วค่อยลุ้นไปในดูซิเปิดได้อะไรบ้าง ใบที่หนึ่งก็คือ Familiar of Holy Wine อ่าเป็นน้องแมวน่ารักนะครับผมได้มาหนึ่งใบ อันนี้คือ common ธรรมดานะ ใบถัดมาก็ยังเป็น common ธรรมดาอยู่นะครับผมกับ White Spirit ความสามารถต่างๆ นี่คือขอไม่พูดถึงละกัน เพราะว่าเยอะมากจริงๆ ถ้าเกิดให้ทำคลิปอธิบายแล้วก็มันต้องอธิบายยาว ร้อยห้า ใบเลยซึ่งไม่ไหวนะครับผม ใครอยากจะรู้ความสามารถต่างๆเพิ่มเติม เข้าไปดูได้ในเว็บไซต์วิกิก็ได้นะครับผม หรือจะเข้าไปถามใน Facebook Thai force of Will ก็ได้ ก็จะมีพี่ๆแอดมินคอยตรวจให้คอยคอยตรวจคอยตอบคำถามให้นั่นเองนะครับผม คราวนี้ใบถัดมาจ้ายังเป็น common อยู่นะครับผมกับ Apostle of Paradise อ่า common ใบถัดมาจ้า Seal of Grimmir นะครับผมอ่าอันนี้เป็น Addition Resonator เนาะสามใบเมื่อกี้เป็น Resonator หมดเลย อันนี้เริ่มเป็นการ์ดแปะแล้วนะครับผม ใบถัดมาก็เป็น Resonator เหมือนกันกับ Holy Warrior of Hope นั่นเอง ใบถัดมาก็ยังเป็น Common อยู่นะครับผมกับ Addition Resonator Flying Carpet อ่าอันนี้เนี่ยคือพรมวิเศษนั่นเองครับผม ถ้าเกิดใครมีโอกาสได้ดูพวกนิยาย หนังหรือการ์ตูนต่างๆนะครับผมอย่างเช่นของ Walt Disney ก็ได้ ก็น่าจะรู้จักอ่าพรมวิเศษกันอย่างดีนั่นเองนะครับผม ก็ถ้าเกิดพวกนี้มันจะมีกลิ่นอายของพวกนิยายต่างๆ สอดแทรกอยู่แล้ว ถ้าแต่แต่ถ้าเกิดเป็นภาคหนึ่งก็จะเป็นพวกเทพเยอะหน่อย แต่ถ้าเกิดเป็นเนี่ยเป็น cluster ของกริมเนี่ยก็จะมีพวกเทวนิยายเพียบเลยนะครับผม ดูไปก็สนุกดีเหมือนกัน ใบต่อมาจะเป็น rare แล้วนะครับผม เพราะว่า rare เนี่ยจะอยู่ลำดับที่ เจ็ด เว้นแต่ว่ามันมี super rare ก็คือจะ super rare มาก่อนนั่นเองอ่าแต่ซองนี้ไม่มี super rare นะครับผมมีแต่ rare ธรรมดา นั่นก็คือ Apollo Break The Moon Blast นั่นเอง แต่นี่เป็น Spell Chant Instant นะครับผม อ่า ก็เป็น rare ที่มีทุกซองอยู่แล้ว ซองละหนึ่งใบอย่างต่ำนั่นเอง นี่ก็เป็น rare ที่ได้มาจ้า แต่ super rare นี่คือแล้วแต่ต้องสุ่มเอานะครับผม ถัดมาก็จะเป็น Magic Stone จ้ากับ White Magic อ่า White Magic Stone หรือ Magic Stone of Light นั่นเองนะครับผม ก็คือ Magic Stone แสงนั่นเอง ใบถัดมาครับผมก็จะเป็น Uncommon และกับ Wise Man of Weiss โอ้โห รูปตัวนี้นี่ญี่ปุ่นจ๋ามากครับผม เป็นดูแล้วออกแนวเอลฟ์นะดูแน่นอน น่ารักมากๆด้วยนะครับผม และ Uncommon ใบสุดท้ายก็คือ Barrier Field นั่นเองครับผม เป็น Addition Field นั่นเอง นี่ก็จะเป็นการทั้งหมดที่เปิดได้ในซองแรกนะครับผมก็จะมีทีเด็ดอยู่ที่ rare หนึ่งใบนั่นเอง ส่วน Uncommon เนี่ยก็มีทั้งเก่งและไม่เก่งปะปนกันไป แต่ว่าจริงๆแล้ว Force of Will เนี่ยค่อนข้างจะดีตรงที่ว่าการ์ดเกมใน Force of Will ทุกใบมีความหมายนะครับผมไม่ใช่แบบเฮ้ยมัน common ธรรมดาโยนเลยไม่เอาไม่ได้นะครับผมมันมีรูปแบบการเล่นรูปแบบการนำไป combo ต่อเนื่องกันทุกใบแน่นอนนะครับผมซองที่สองจ้าในดูซิเปิดซองที่สองได้อะไรนะครับผมปึ๊บอ่าดันออกมาดีกว่า มาแล้วแต่แนนอ่า ใบแรกนะครับผมก็ยังเป็น common อยู่เช่นเคยนะครับผมกับ Alibaba The Earnest Worker นั่นเอง ใบนี้ก็จะเป็น Resonator นะครับผมอ่าพลังโจมตี เจ็ดร้อย ป้องกัน เจ็ดร้อย นั่นเอง ก็ได้มาใบแรกนั่นเองครับ ใบถัดมาครับผมอ่านี่เป็นธาตุแสงกับ Resonator ธาตุแสงนะครับผม Speaker of Creation นั่นเอง ว้าว ดูเป็นเทพธิดานะครับผม สวยมากๆเลย ใบถัดมาครับผมอ่ะนี่เป็น Spell Chant Instant นะครับผมธาตุไฟกับ Cry and Punishment นั่นเอง อ่า ได้มาอีกหนึ่งใบจ้า ใบถัดมาเป็น Spell Chant Instant อ่ะ Standby นะครับผม เมื่อกี้ Instant นี่ Standby กับ Total Eclipse นั่นเองจ้า ใบถัดมาครับผม ว้าว นี่ก็เป็น Common เหมือนเดิมเป็น Resonator ด้วยกับ Yin Mage of Inquiescence นั่นเอง อ่า โอเค ใบถัดมายังเป็น Common อยู่นะครับผม นั่นก็คือ Look อ่า นี่คือชื่อคำเดียว Look ธรรมดานะครับผม พลังโจมตี สามร้อย ป้องกัน สามร้อย เป็น Common ธรรมดาจ้า เอาละนี่คือใบที่ หก แล้ว งั้นต่อไปใบที่ เจ็ด ต้องเป็น rare แน่นอนครับผม นั่นก็คือใบนี้เลย Glimpse of Kaguya นั่นเอง อ่า ใบนี้ก็จะเป็น Spell Chant Instant นะครับผม เป็น rare ด้วยสังกัดธาตุน้ำนั่นเอง ใบถัดมาก็จะเป็น Magic Stone จ้ากับ Magic Stone of Darkness นะครับผม ก็เป็น Magic Stone ธาตุมืดนั่นเอง และถัดมาก็จะเป็น Uncommon และอ่ะกับใบนี้เลย Morgiana The The White Servant นะครับผมอ่ะก็จะเป็น Uncommon อีกใบหนึ่งสังกัดธาตุพืช ซึ่งแหมเป็นหนู maid เนาะน่าใช้เหลือเกินนะครับผมรู้สึกภาพมันจะเริ่มน่ารักขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผมอดใจไม่ไหว ใบถัดมานี่ก็เป็น Uncommon เหมือนกัน นี่เป็น Spell Chant Standby จ้ากับ Cane Complex นั่นเอง นี่ก็จะเป็นการ์ดทั้งหมดที่เปิดได้ในชุดนี้นั่นเองครับผม ก็จะมีทีเด็ดอยู่ที่ rare หนึ่งใบ แล้วก็ Uncommon ที่มันน่ารักเหลือเกินนะครับผม อยากจะเอากลับบ้านเหลือเกิน ไม่ไม่ได้นะผมไม่ได้ไม่ได้ คราวนี้ซองนี้ก็เสร็จแล้วจ้า ซองถัดมาจ้า ซองที่สามแล้วนะครับผม ดูซิจะเปิดได้อะไรบ้างนะครับผม อ่ะ ใบแรกเลย อ่ะ ตัวนี้อีกแล้วครับผมกับ Familiar of Holy Wine ก็ไม่แปลกครับผม มันเป็น Common มันซ้ำง่ายอยู่แล้วดังนั้นไม่ต้องซีเรียสกันนะครับผม ใบถัดมา อ่ะ นี่ก็ซ้ำอีกแล้ว ข้ามเลย ข้ามเลย ใบถัดมาครับผมมันยังเป็น Common อยู่นะกับ Dark Shining Sword Man นั่นเองนะครับผม อ่ะ ก็ดูหน้าตาน่ารักไม่เข้ากับชื่อเลยนะครับ ชื่อนี้ดูโหดๆนะ แต่หน้าตานี้น่ารักมากนะครับผม อ่ะ อีกหนึ่งใบ คราวนี้ใบถัดมาจ้าอ่ะ อันนี้ซ้ำนะครับผม อันนี้ซ้ำ อันนี้ซ้ำข้ามเลยกับพรหมวิเศษนั่นเอง Common ใบถัดมาครับผมนั่นก็คือ Joyful Bird Catcher นั่นเอง อ่ะ ก็เอาไว้จับนกนะครับผม เป็น Resonator ธาตุน้ำนั่นเอง คราวนี้อันนี้เป็นใบที่ห้าแล้ว ปกติใบที่หกก็ควรจะต้องเป็น Common อยู่ แล้วใบที่เจ็ดก็จะเป็น rare ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราเปิดได้ super rare ใบที่ห้ามันเป็น Common แล้วใบที่หกปุ๊บก็จะเป็น super rare ทันที ใบที่เจ็ดค่อยเป็น rare นั่นเอง เมื่อกี้พูดผิดนิดหน่อยขออภัยนะครับผม ทีนี้ใบนี้เป็น super rare ที่โชคดีเปิดได้กับ Abel the Adventure of Gods นั่นเอง ตัวนี้ก็จะมีลูกเล่นใหม่ด้วยนะครับผมเฉพาะชุดนี้นั่นเอง คือถ้าเกิดเราไปเปิดชุดที่แล้วอย่างเงี้ยมันก็จะมี skill Awakening Awakening นะครับผมเป็น skill สไตล์ใหม่ และพอมาในบล็อกนี้จะมีรูปแบบการเล่นเพิ่มเติมอีกนั่นก็คือรูปแบบ skill ประเภท Incarnation นั่นเอง อย่างเช่นเนี่ยอาเบลก็จะมี skill Incarnation ไว้อยู่นะครับผม ซึ่งเงื่อนไขการใช้ยังไงก็สามารถไปดูได้ในเว็บไซต์ของ Force of Will ก็ได้ หรือจะถามไปที่ แฟนเพจภาษาไทยครับผมของ Thailand Force of Will ก็ได้เหมือนกัน ก็จะมีแอดมินคอยช่วยตอบให้ว่ามันคืออะไรนั่นเองครับผม อ่ะโอเค นี่ก็คือโชคดีเปิดได้ super rare มาหนึ่งใบอ่ะแยกไว้ก่อนดีกว่า คราวนี้ใบถัดมาก็จะต้องเป็น rare ตามปกติใช่ไหมครับ เพราะมันคือลำดับที่ เจ็ด ก็จะได้ Akashic Records of Eternal Flame นั่นเอง อ่า จริงๆแล้วไอ้ไอ้ Akashic Record เนี่ยจะมีมันจะมันจะมีเรื่องราวค่อนข้างจะเยอะมากนะครับผม อธิบายไม่ไหวจริงๆ แต่ว่าเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่น่าติดตามนั่นเอง ลองไป search ดูได้นะครับผมว่ามันคืออะไรนั่นเอง ก็ถ้าเกิดใครที่เล่นเกมมาบ่อยอาจจะรู้จักนะครับผม ใบถัดมาก็จะเป็น Magic Stone แล้วกับ Magic Stone of Darkness นั่นเองครับผม ต่อมาก็จะเป็นการ์ด Uncommon อ่ะ อันนี้เป็น Addition Field นะครับผม นั่นก็คือ Tsukuyomi The Moon City นั่นเอง อ่า ก็จะเป็นการ์ด field ก็เป็นการ์ดเมืองนั่นเองครับผม และใบสุดท้ายนั่นก็คือ Uncommon Hide the Chaos อ่าถ้าเกิดใครเคยดูหนังหรือว่าดูนวนิยายต่างๆนะครับผม หรือว่าดูการ์ตูนเล่นเกมก็ตามก็จะน่าเคยได้ยิน Jekyll and Hyde นั่นเอง ก็จะเป็นแนวด็อกเตอร์ที่มีด้านดีด้านด้านสว่าง ด้านมืด ด้านชั่วในตัวเองนั่นเองครับผม ก็ไปลองหาอ่านกันดูได้ ก็จะเป็นเรื่องราวของมันนั่นเอง นี่ก็จะเป็นการ์ดทั้งหมดที่เปิดได้ในกล่องใน booster นี้นั่นเองครับผม ก็โดยรวมก็จะมีทีเด็ดก็คือเปิดได้ super rare แล้วก็ได้ rare อีกหนึ่งใบนั่นเองนะจ๊ะ โอเค เรียบร้อยครับผม นี่เป็นซองที่สามแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นซองที่สี่นั่นเองนะครับ ว่าเป็นอะไรบ้าง อ่าซองที่สี่เลย ซองที่สี่เปิดชึบอ่าไหนดูซิได้อะไรบ้าง ต้องมาลุ้นกันนะครับผม ใบแรกเลยกับ Phantoms of Void นั่นเอง นี่ก็จะเป็น Common อ่า Resonator ธรรมดาทั่วไปนะครับผม สังกัดธาตุมืด บางใบเห็นเป็น Common นี่จริงๆเก่งนะนำไป combo ดีๆ นี่คือโหดเลยนะครับผม ใบถัดมาจ้ากับ White Spirit นะครับผม นี่ก็จะเป็น Common เหมือนกัน เดี๋ยวนี้ Common พลังค่อนข้างจะสูงด้วยนะครับผมค่อนข้างเก่งเลย ใบถัดมาจ้าเป็น Addition Resonator นะครับผม นั่นก็คือ Sweet Rose นั่นเอง อันนี้ก็เป็น Common เหมือนกันนะครับผม อ่า โอเค ใบถัดมาจ้า นี่เป็น Addition Resonator Common เหมือนกันกับ Glyph of Unkill นั่นเอง พวกนี้จริงๆมันจะมีเรื่องของตำนานเรื่องราวและที่มาอยู่นะครับผม ใครเล่นการ์ดเกม Force of Will เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราได้เรียนรู้ตำนานต่างๆไปด้วย ซึ่งก็ดีมากๆนั่นเอง Common ใบถัดมาครับผม นี่เป็นใบที่ ห้า แล้วกับ Black Ghost นั่นเอง อ่านี่ก็เป็น Resonator นะจ๊ะ อันนี้คือใบที่ ห้า แล้วนะครับผม มาลุ้นกันดีกว่าว่าใบที่ หก จะเป็น super rare ไหม ถ้าเกิดเป็น super rare มันก็จะเป็นใบที่ใบที่ หก เลย แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ก็จะเป็น common ธรรมดา ใบที่ หก นั่นคืออ่า super rare จริงๆด้วยนะครับผมกับเอ็ดนา The Snow Queen นั่นเอง ใบนี้เป็น super rare สังกัดธาตุน้ำนะครับผมหน้าตาน่ารักน่าใช้มากทีเดียว พลังโจมตีก็สูงด้วยนั่นเองครับผมค่าไล่น้อยด้วย เก่งมากๆเลยใบนี้ก็นำไปใช้กันได้นะครับผมอาแยกไว้ก่อน ใบถัดมาก็จะเป็น rare นะครับผมเพราะมันเป็นลำดับของมัน นั่นก็คือ Split Heaven and Earth นั่นเองอ่าอันนี้เป็น Spell Chant นะครับผม ต่อมาก็จะเป็น Magic Stone Water ซึ่งดูน่ารักน่าใช้มากนะครับผม เป็นแนวหยดน้ำ ใบถัดมาจ้า อ่านี่ซ้ำแล้วนี่เป็น Uncommon แล้วกับ Barrier Field และใบสุดท้ายนะครับผมนี่ก็เป็น Uncommon เหมือนกันกับ Savior of Splendor นั่นเอง ก็ซองนี้ก็ค่อนข้างจะโชคดีนะครับผมได้ super rare มาก็ถือว่าโอเคเลยนั่นเอง แต่ถ้าเกิดใครอยากจะแบบว่าอยากจะได้ใบนี้จริงๆอย่างเงี้ยแล้วเปิดซองไม่เจอสักทีก็แนะนำว่าไปลองประกาศหาซื้อแยกดูหรือหาคนขายแยกดูนะครับผมเพราะว่าเอกลักษณ์ของการเปิดซองสุ่มนี่คือเราไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้าง บางทีเรารู้ว่าเนี่ยใบนี้เราต้องการมากๆเลย แต่เราหาไม่ได้อาจจะต้องใช้วิธีไปซื้อต่อคนอื่นแทนก็ได้นั่นเองครับผม คราวนี้นี่ก็จะเป็นซองสุดท้ายแล้วนะครับผมอ่ะกับใบแรกเลยเป็น Common Moon Glow Bird นั่นเองอ่ะใบแรกไปเรียบร้อยจ้าอันนี้สังกัดธาตุน้ำนะครับผม ใบถัดมาจ้าอ่ะอันนี้ซ้ำข้ามเลยข้ามเลยซ้ำแล้วซ้ำแล้วนะครับผมเรื่องธรรมดาปกติ Common ซ้ำง่ายๆอยู่แล้วนะครับผมใบถัดมาจ้าอันนี้เป็น Common เหมือนกันกับ Open Sesame อ่าทุกคนน่าจะรู้จักกันนะครับผมใครดูการ์ตูนดูนวนิยายเก่าๆเวลาเราจะเปิดประตูเราพูดอะไรนะครับ Open Sesame นั่นเองหรือก็คือประตูลับที่ปรากฏในนวนิยายเรื่องนี้นั่นเองนะครับผมนิยายนิทานอะไรก็ว่าไป ก็ใครที่ชอบก็สามารถนำไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผมใบถัดมาจ้าอ่านี่เลยกับ Common Art of Sinbad ทุกคนน่าจะรู้จัก Sinbad กันดีนะครับผม Sinbad ก็เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่มีบุคลิกที่โดดเด่นนะครับผมมีความเป็นน่าเสน่ห์ชวนหลงไหลสูงมาก ได้มีโอกาสไปดูหนังหรือดูนิทานเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็แนะนำกับผมสนุกจริงๆใบถัดมาอ่านี่ซ้ำนะครับผมนี่ซ้ำแล้วใบถัดมาอ่านี่ White Spirit ก็ซ้ำเหมือนกัน อันนี้เป็นใบที่ หก แล้วนะครับผมหมายความว่าไม่ใช่ super rare แล้วแน่ๆซองนี้ซองนี้ไม่มี super rare แล้วนะครับผมมันเป็น common มาแทนแล้ว ดังนั้นใบที่ เจ็ด เนี่ยแหละต้องเป็น rare ธรรมดานะครับผมอ่ะกับใบนี้เลย I The Pilot นะครับผมอาจจะมองตัวว่าตัวนี้ไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะเพราะเขาชื่อ I เฉยๆจริงๆนะครับผมก็เป็นอ่ะ rare ธาตุแสงนั่นเองแยกไว้ก่อน ใบถัดมาก็จะเป็น Magic Stone แน่ๆนะครับผมกับ Magic Stone of Flame ก็มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วว่าจะต้องแถม Magic Stone มาให้นะครับผม และสุดท้ายก็คือ Uncommon อ่านี่เลย Uncommon อ่านี่ซ้ำอันนี้ซ้ำใบที่ สอง เป็น Exceed the Ancient Magic นั่นเอง โดยรวมก็คือซองนี้เนี่ยโชคร้ายไม่เจอ super rare นะครับผม แต่ว่าก็จะได้ rare เก่งๆมาอีกใบหนึ่งนั่นเอง ดังนั้นนี่ก็จะเป็นซองที่ ห้า นั่นเองที่เปิดนั่นเองนะครับผม ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการเปิดซอง booster นะครับผมใน บูสเตอร์ที่ สาม ของ Grim Cluster หรือก็คือชื่อที่ว่า The Moon Priestess Returns นั่นเองนะครับผม ใครอยากจะได้การ์ดไปเสริมแล้วก็แนะนำก็ผมลองไปเปิดกันดู มีการ์ดใหม่ๆเจ๋งๆ เพียบเลยนะครับผมนำไปประยุกต์ใช้กับ deck เก่าๆ หรือจะสร้าง deck ใหม่ขึ้นมาเลยก็ได้ไม่ว่ากัน ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ review เท่านั้นเองนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชินกับการ review คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ เจอกันต่อคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้พี่ชิน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย